สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ของการคูณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง หก คูณ ช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ ยี่สิบสี่ หก คูณจำนวนใดได้ ยี่สิบสี่ จากสูตรคูณแม่หกค่ะ หก คูณ สี่ ได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ ดังนั้น หก คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ ตัวไม่ทราบค่าที่หายไปคือเลขสี่ค่ะเด็กๆ ตัวอย่างถัดมาจำนวนใดคูณแปดเท่ากับ ห้าสิบหก จากสูตรคูณแม่แปด แปดคูณเจ็ดเท่ากับ ห้าสิบหก ดังนั้นจำนวนที่หายไปคือ เจ็ดคูณแปดเท่ากับ ห้าสิบหก ค่ะ เนื่องจากการคูณมีสมบัติการสลับที่จาก แปดคูณเจ็ดเท่ากับ ห้าสิบหก สามารถสลับได้เป็น เจ็ดคูณแปดเท่ากับ ห้าสิบหก จำนวนที่หายไปคือ เจ็ด ค่ะเด็กๆ ตัวอย่างถัดมา สาม คูณจำนวนใดเท่ากับ สามสิบหก จากสูตรคูณแม่สาม สามคูณเก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด จะได้ต่อมาคือ สามคูณสิบ ได้ สามสิบ สามคูณสิบเอ็ด ได้ สามสิบสาม และ สามคูณสิบสอง ได้ สามสิบหก ดังนั้นจำนวนที่หายไป สามคูณสิบสอง ได้เท่ากับ สามสิบหก ค่ะ ตัวที่ไม่ทราบค่าจึงเป็น สิบสอง ค่ะเด็กๆ ตัวอย่างถัดมา จำนวนใดคูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดสิบ จากสูตรคูณแม่ห้า ห้าคูณเก้า เท่ากับ สี่สิบห้า จะได้ถัดมา ห้าคูณสิบ ได้ ห้าสิบ ห้าคูณสิบเอ็ด ได้ ห้าสิบห้า ห้าคูณสิบสอง ได้ หกสิบ ห้าคูณสิบสาม ได้ หกสิบห้า และ ห้าคูณสิบสี่ ได้ เจ็ดสิบ ดังนั้นจำนวนใดที่คูณกับ ห้า แล้วได้เท่ากับ เจ็ดสิบ คือ สิบสี่ ค่ะเด็กๆ มาดูตัวอย่างถัดมาค่ะเด็กๆ เจ็ด คูณจำนวนใดเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จากสูตรคูณแม่เจ็ด เจ็ด คูณจำนวนใดแล้วได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนื่องจาก เจ็ด คูณ สอง เท่ากับ สิบสี่ ดังนั้น เจ็ด คูณ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จากวิธีการคูณจำนวน สิบ ยี่สิบ สามสิบ ค่ะ จำนวนหนึ่งหลักคูณกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไปเรื่อยๆจนถึง เก้าสิบ สามารถหาผลคูณโดยนำจำนวนหนึ่งหลักนั้น คูณกับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เก้า ตามลำดับ แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายได้เลยค่ะ เช่นเดียวกับ เจ็ด คูณ สอง เท่ากับ สิบสี่ เมื่อ เจ็ด คูณ ยี่สิบ จึงสามารถนำศูนย์ไปเติมท้ายของผลคูณได้เลย เจ็ด คูณ ยี่สิบ จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดังนั้นจำนวนที่หายไปคือ ยี่สิบ ค่ะเด็กๆ topic ของเราวันนี้ การหาตัวไม่ทราบค่า ทำแบบฝึกหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ค่ะ หน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณ ให้เด็กๆเติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ เมื่อเติมตัวเลขแสดงจำนวนแล้วตรวจสอบให้ถูกต้องค่ะ เริ่มทำได้เลยค่ะ